สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Take Photo อีกแล้วนะครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย วันนี้มานำเสนอเรื่องรถจักรดีเซลไฟฟ้า รถที่เราจะนำเสนอคือรถจักรดีเซลไฟฟ้า Alsthom ALS สี่หนึ่งศูนย์เจ็ด ทำไมถึงเรียกว่ารถจักรดีเซลไฟฟ้า เพราะว่ารถจักรดีเซลไฟฟ้าเป็นรถจักรที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเป็นต้นกำลัง โดยใช้กำลังจากเครื่องดีเซลไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าประธาน แล้วนำกระแสไฟฟ้าที่ได้มาไปหมุนมอเตอร์ขับเคลื่อนของรถจักรต่อไป ปัจจุบันการรถไฟมีรถจักรดีเซลไฟฟ้าที่ใช้งานอยู่ถึงเจ็ดรุ่น รถจักรดีเซลไฟฟ้าก็คือรถจักรที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีต้นกำลังมาจากเครื่องยนต์ดีเซล โดยที่เครื่องยนต์ดีเซลจะหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าไปจ่ายให้มอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อทำการขับเคลื่อนเพลาให้รถเคลื่อนที่ต่อไป ประเทศไทยของเราเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่นำรถจักรดีเซลไฟฟ้ามาใช้ ในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือในปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด และเจ้า Alsthom ALS หรือว่า เอ ดี ยี่สิบสี่ ซี ตัวนี้มีรุ่นตั้งแต่ สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง สี่หนึ่งห้าสี่ นำเข้ามาใช้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด นับรวมอายุแล้วก็ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ถือว่าแก่มากแล้ว เป็นคนนี่ก็เตรียมเกษียณแล้วนะฮะทั้งหมดมีอยู่ ห้าสิบสี่ คัน ทีนี้เรามาเข้าเรื่องสำหรับตัวรถที่กำลังวิ่งมาเนี่ย เขาจะไปต่อท้ายขบวนรถอีกคันหนึ่งนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งแปด ที่เป็นหัวรถจักรที่จะมุ่งหน้าหัวลำโพงหรือว่าสถานีกรุงเทพ ก็จะเป็น สี่หนึ่งศูนย์เจ็ด ที่จะวิ่งไปต่อท้าย น่าจะขากลับ รถจักรดีเซลไฟฟ้า เอ แอล เอส สี่หนึ่งศูนย์เจ็ด ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ฟิลสติ๊ก ขนาด สองพันสี่ร้อย แรงม้า น้ำหนักตัวเปล่า เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ตัน น้ำหนักพร้อมใช้ขณะทำงานก็ แปดสิบสองจุดห้า ตัน น้ำหนักกดเพลาอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ดห้า ตัน ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง การจัดวางล้อแบบ ซี โอ ซี โอ สำหรับคันนี้ก็จะมีพิกัดตัวรถนะฮะกว้างอยู่ที่ สองจุดแปด เมตร ความสูง สามจุดแปดแปด เมตร ความยาว สิบหกจุดสองห้าแปด เมตร
หัวรถจักรสี่หนึ่งศูนย์เจ็ด
ราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านหกหมื่นสองร้อยห้าสิบสองบาทสิบเอ็ด สตางค์
หัวรถจักรสี่หนึ่งศูนย์เจ็ด
ซึ่งเจ้ารถคันนี้ก็วิ่งผ่านหน้าเราไปเพื่อจะไปต่อท้ายขบวน รถไฟอีกขบวนหนึ่งซึ่งมีหัวรถจักร สี่หนึ่งหนึ่งแปด กำลังวิ่งไป ซึ่งเจ้าหัวรถจักร สี่หนึ่งหนึ่งแปด ที่วิ่งออกไปเนี่ย ก็เป็นรถที่อยู่ในล็อตเดียวกันกับ สี่หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราก็มาชมรถไฟกันสำหรับวันนี้ ก็มีความรู้ มีข้อมูลมาให้ ประมาณนี้ คลิปหน้าอาจจะดีกว่านี้ คลิปนี้ได้เท่านี้ไปก่อน ก็ค้นหาแหล่งข้อมูลจากเว็บต่างๆ ก็มีหลายแหล่งสำหรับเจ้า สี่หนึ่งศูนย์เจ็ด คันนี้ เคยทำคลิปไว้แล้วครั้งหนึ่งตอนที่เขานำหัว รถจักรมาต่อกับขบวนรถไฟ เพื่อที่จะ เดินทางทำขบวนออกไปกรุงเทพพิษณุโลก ลงคลิปไว้แล้วแต่คลิปนั้นไม่ได้มีคำบรรยายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้ดูแค่ภาพแล้วก็บรรยากาศการเดินทางของผู้คนที่อยู่ที่สถานี รถไฟบางซื่อ ก็จะเป็นบรรยากาศการเดินทางในช่วงประมาณ สิบโมงเช้า ผู้คนก็ขนของขึ้นรถลา เตรียมเดินทาง ส่วนพนักงานขับรถก็รอหัวรถจักรเคลื่อนตัวมา เพื่อมาต่อกับขบวนคันดังกล่าว แต่วันนี้เจ้า สี่หนึ่งศูนย์เจ็ด ก็ขับเคลื่อนมาให้ ได้รับชมอีกทีหนึ่ง ซึ่งเมื่อผมรับชมแล้วกลับไปดูคลิปเก่า อ้าว เราไม่ได้บรรยาย ตัวรถไว้ว่าเขามีที่ไปที่มายังไง วันนี้ก็เลยหยิบขึ้นมาพูดคุยกันว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงชื่อรุ่นอะไร สี่หนึ่งศูนย์เจ็ด มาจากบริษัทอะไร ทำไมถึงเรียกว่ารถจักรดีเซลไฟฟ้า ก็มาเล่าสู่กันฟัง ใครที่มีความรู้เรื่องรถไฟก็มาแบ่งปันกันได้ในใต้คอมเมนต์นี้ ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับผมก็ไม่ใช่พนักงานรถไฟนะครับ เป็นคนหนึ่งที่อยู่ใกล้สถานีรถไฟแล้วก็เห็นรถไฟทุกวัน ไปทำงานก็ขับเลียบทางรถไฟไป เจอทุกวัน เคยมีความใฝ่ฝันอยากขึ้นรถไฟ ก็ได้ขึ้นครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอีกเลย เจอสภาพเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน โอ้นี่ก็นานเลยนะครับ วันนี้ก็คุยโม้กันยาวๆ แล้วก็ คงต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป อาจจะมีสาระบ้างนิดๆหน่อยๆ หรืออาจจะไม่มีเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe ให้ช่องน้อยๆของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Take Photo ขอขอบคุณครับ